โอ้ลงไปแป๊บเดียว เย็นมากเลยเหมือน เหมือนกับ เหมือนกับในตู้เย็นเลยเนาะ ว่าไหม
ใช่
เหมือนกับในตู้เย็นเลย โอ้มัน
เดินเข้าในช่องฟิต
แล้วทีนี้พอเข้ามาในรถแล้ว รูปที่ขากางเกงนะ ยังยังเย็นเลย ว้าวเหอวันซันเนาะ ว่าตีซื่ออะไรเนี่ย
อ้าวพี่ไม่ใช่เคยมาเนาะ
ไม่เคยมาเหอวันซัน ไม่เคย เคยไปแต่ท่าลูโกะนั่นแหละ
上来本反而升高一度啊，
ยอกี่ตู้ตอนนี้
六度啊，
เรียวตู้หกองศา
刚刚到那边，
มันจะขึ้น มันจะ
哇，这边三千公尺哎。
เอ้า等一下
อันนี้สูงกว่า
阿伯，我们等一下还要上去啊，上高山哦。
ใช่อะ
这就就一条路可以走而已啊，
啊，还要上高山吗？还是平路这样子？
你要上去才有办法下来啊。
อ่ะ
不是，还是平路？โอ้แม่แม่กลัวแท้พ่อแม่เอ้ย
ต้องไปเกาก่อน
又没有平路啊，都是山路。
มีถนนสายนี้สายเดียวที่ โอ้ยดูเขามาทำไมที่เนี่ยเขามายืนทำไมถ้าไหลเจออีกก็มา
那个维修的，
ไม่ใช่เขาเขาโบกรถ
不是
เขาป้องกัน
他在维修那个护栏呢。
คนขับรถ
อ๋อฮะฮะ โอ้โห
เขาทำถนนหนทาง
ดูมืดไปหมด
那个楼。
ถนนเขามาทำถนนดูสิเขาเขาใส่เสื้อนิดเดียวเองอะเขาใส่เสื้อไม่เห็นจะเหมือนเราเลย
บนดอยกินกินเหล้าขาว
เขา เออสงสัยเขาชินแล้วเนาะ อ๋อ
เหมือนฝรั่งมาบ้านเราถอดเสื้อถอดผ้าหมดไม่ร้อนเหรอ
ไม่
<laughs> เราว่าเขาไม่ร้อนเหรอก็เพราะร้อนเนี่ยถึงถอด <laughs> ปีปีเขาไม่เจอแดดเนาะ ไม่เห็นแดดเขาก็สดใส
把人家来看那个谢谢在哪里？ดูดิ
打武岭啊。
เดี๋ยว
เอ๊ะ奇怪。